Treesurang clinic ค่ะ
ยินดีด้วยครับผมรางวัลต่อไปได้แก่
สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ แพทย์หญิง Treesurang ลิ้มไพบูลย์ค่ะ และคุณหมอตูตานะคะ จาก Treesurang clinic ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับทั้งสองรางวัลนะคะ เป็นรางวัลนะคะ โปรแกรมฉีดฟิลเลอร์นะคะ และโปรแกรม Skin Quality นะคะ สูงสุดระดับประเทศนะคะ
รางวัลต่อไปได้แก่ Treesurang clinic ค่ะ
Treesurang clinic ค่ะ ใช้ของแท้แน่นอนที่สำคัญนะคะ เรายังรักษามาตรฐานค่ะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งโปรแกรม toxin นะคะของอเมริกา และโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์นะคะของอเมริกาเช่นกันค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้หรือรางวัลสองรางวัลนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดคนไข้ทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากคนไข้ทุกๆคนค่ะ ยังไงนะคะ หมอแล้วก็หมอตูตานะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับเกียรติจาก Allergan Thailand นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็โบท็อกซ์นะคะของประเทศอเมริกาค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ที่ Treesurang clinic ค่ะ มีหมออ้อมและหมอตูตะนะคะ คอยดูแลอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ